โครงการปลูกป่าชายเลนถือเป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมของบริษัทวีเทสโก้เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด โครงการปลูกป่าชายเลนเราได้เริ่มนะคะกิจกรรมนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นระยะเวลาในการปลูกป่า สาม ปีนะคะ ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะปลูกป่าประมาณ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย ต้นนะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็ได้ทำตามเป้าหมายที่เราได้มีการคำมั่นสัญญาไว้กับชุมชนนะคะ ว่าเราอยากจะลงป่าให้ครบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ต้น แล้วก็ครบในปีนี้พื้นที่ทั้งหมดก็จะเป็นทั้งหมด สิบห้า ไร่นะคะ เราได้รับความร่วมมือที่ดีจากมูลนิธิรักไทย รวมถึงชุมชนชาวบ้านปากน้ำประแสนะคะ แล้วก็น้องๆนักเรียนที่มาร่วมช่วยเราปลูกป่า การปลูกป่าเนี่ยเราเห็นเรื่องของประโยชน์นะคะ เพราะว่าพันธกิจของ วีเทสโก้ เนี่ยเราต้องการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมนะคะ การสร้างความยั่งยืนก็คือเราได้มีการปลูกป่านะคะ การปลูกป่าเนี่ยมันจะช่วยลดในเรื่องของภาวะเรือนกระจก ในขณะเดียวกันก็ช่วยปกป้องเรื่องของธรรมชาตินะคะ ก็ท้ายสุดนี้เราคิดว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้เราก็อยากจะทำอย่างต่อเนื่องตลอดไปขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ นิชาโตรักตระกูล ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาแหล่งทุนมูลนิธิรักไทย ในวันนี้รู้สึกขอบคุณบริษัท วีเทสโก้ เทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด ที่ให้ความสำคัญเน้นในเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศ และสร้างป่าชายเลน ที่ซึ่งครั้งนี้เป็นโครงการที่จัดขึ้นมาเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะคะ ในด้านสิ่งแวดล้อมทางมูลนิธิรักไทยเองให้ความสำคัญ และต้องการที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ เราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี
ก็ต้องกราบขอบพระคุณบริษัททีเวสโก้นะครับที่มาร่วมปลูกป่ากับชุมชนปากน้ำประแสในบริเวณ area พื้นที่ปากน้ำประแสของเราสามปีแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านได้ปลูกไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าต้นนะครับถามว่าได้ผลประโยชน์มากเพราะนะครับเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยเมื่อปลูกโตแล้วนะครับเขาก็จะเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำพอโตขึ้นนะครับมันก็เป็นเป็นระบบนิเวศที่ดีขึ้นแล้วก็โดยเฉพาะเมื่อเขาโตขึ้นไปอีกนะฮะใบเขาร่วงลงมาเขาก็จะเป็นอาหารของกุ้งหอยปูปลาในตำบลของเราอันนี้ได้ประโยชน์มากก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลูกป่าเนี่ยเหมือนปลูกความมั่นคงให้กับประเทศชาติของเราหวังว่าบริษัทของท่านนะฮะอย่าทิ้งพื้นที่นี้เพราะอย่างไรเสียก็แล้วแต่เราปลูกคนละเล็กคนละน้อยแล้วก็ทำให้โลกของเราเนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะสิ่งแวดล้อมของเราก็จะดีขึ้นมากนะครับก็ครับขอบพระคุณอย่างสูงณโอกาสนี้ครับ
ผมก็ดีใจมากครับที่พี่ๆจากมูลนิธิรักไทย แล้วก็พี่ๆจากบริษัท วีเทสโก้ เทคโนโลยีครับที่มาจัดโครงการดีๆให้กับชุมชนของเราอย่างนี้ครับชุมชนของเรานะครับเป็นพื้นที่สีเขียวครับอยากให้ทุกคนช่วยกันอนุรักษ์ครับไม่ทิ้งขยะหรือว่าไปทำลายเขามากเกินไปครับ
ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมปลูกป่าชายเลนกับบริษัท วีเทสโก้ ครั้งนี้นะคะ นี่เป็นครั้งแรกค่ะ รู้สึกสนุกกับกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ ขอให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคะ
รู้สึกดีใจที่ได้มามีส่วนร่วมในการปลูกป่าวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทางทีมงานของบริษัทวีเทสโก้เทคโนโลยีค่ะ แล้วก็ทางทีมผู้บริหาร แล้วก็พี่นันทิยาค่ะ ที่ได้ดำเนินการเพื่อให้พวกเราพนักงานทุกคนได้มีส่วนร่วมในการรักโลก และก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ที่ดีค่ะ
ดีใจนะครับที่ได้มาเก็บขยะแล้วก็มาปลูกป่าชายเลนต่อเนื่องเป็นปีที่สามนะครับ ก็หวังว่าสิ่งที่เราทำก็จะได้ช่วยชุมชน แล้วก็ช่วยโลกในการลดโลกร้อนลดคาร์บอนเครดิตลง แล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเราดีขึ้นในอนาคตขอบคุณครับ